ปัญหาที่มีอยู่ก็คือในเรื่องของกรดยูริก โอ้โห เราก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะมีกรดยูริกหรือมีเกาต์มีค่าอักเสบในร่างกายเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ต่อมหมวกไตล้า โอ้โห ใครจะเชื่อ คอเลสเตอรอล ไขมันดีเนี่ยจะน้อยไปนิดนึง ไขมันเลวก็จะสูงขึ้นหน่อยนึง แอบเห็นไขมันในเลือดเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ได้มาฟังผลเลือดนะคะจากคุณหมอคุณหมอก็เลยวิเคราะห์ให้นะคะก็ปรากฏว่าในส่วนของผลเลือดปัญหาที่มีอยู่ก็คือในเรื่องของคอเลสเตอรอล <laughs> นะคะในเรื่องของไขมันดีเนี่ยจะน้อยไปนิดนึงไขมันเลวก็จะสูงขึ้นหน่อยนึงนะแล้วก็มีในส่วนของกรดยูริกโอ้โหซึ่งเซอร์ไพรส์มากเลยเราก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะมีกรดยูริกหรือมีเกาต์ปรากฏคุณหมอบอกโอ้มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวก็นะคะแนะนำในเรื่องของการดูแลตรงนี้ด้วยนะคะแล้วตัวที่สามเนี่ยก็คือว่าต่อมหมวกไตล้าโอ้โหใครจะเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคนที่ทำงานแล้วก็ workaholic แบบพี่ทำงานหามรุ่งหามค่ำเล่นหรือว่าทำงานเนี่ยนะด้วยมือถือเนี่ยมันก็เลยทำให้เราได้ทำงานตลอดทั้งคืนเนี่ยก็ไม่ดีต้องมีการพักผ่อนบ้างนะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะมีในเรื่องของการแนะนำนะคะเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็การดูแลแล้วก็ในเรื่องของการบำบัดด้วย Ozone Therapy ด้วยในส่วนของการดูแลการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะก็คือแน่นอนเลยว่าต้องไปดูแลในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็อาหารการกินนะคะคือว่าให้ลดไขมันเลวแล้วก็ทานอาหารที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการออกกำลังกายก็มีส่วนด้วยเหมือนกันนะคะก็ทำให้เรื่องของต่อมหมวกไตที่ล้าเนี่ยก็จะได้มีความสดชื่นตรงนี้เนี่ยเสริมเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้ก็มีข้อหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะก็คือว่ามีค่าอักเสบในร่างกายเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะคุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำ Ozone Therapy ไปด้วยในครั้งนี้ค่ะแนะนำนะคะในส่วนของโปรแกรมนะคะที่จะทำทรีทเมนต์ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของ Ozone Therapy นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังแนะนำในเรื่องของอาการช่วยดูแลนะคะหลอดเลือดของเรานะคะก็คือ ไอ วี drip เนี่ยนะคะก็ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญในร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยทำความสะอาดในส่วนของหลอดเลือดของเราตรงนี้ไปด้วยนอกเหนือจากนี้ที่เป็นทีเด็ดมากๆเลยนะคุณผู้ชมผู้ฟังในการที่เราได้ทำ body scan แล้วก็ตรวจเลือดเนี่ยนะคะข้อดีคือคุณหมอเนี่ยนะคะก็จะแนะนำเราว่าควรจะรับประทาน supplement นะคะอาหารเสริมเพิ่มเติมอย่างไรให้เหมาะสมกับความต้องการของเราไม่ต้องไปดูในเรื่องของโอ้โหเขาโฆษณาการตลาดออกมาเยอะแยะเป็นยังไงแต่เราดูเฉพาะความต้องการของร่างกายของเรานะคะในครั้งนี้คุณหมอก็แนะนำนะคะในส่วนของโอเมก้าทรีนะคะแล้วก็ในส่วนของ antioxidant นะคะให้เหมาะกับสภาวะความต้องการของร่างกายในตอนนี้ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะก็มีความตื่นเต้นมากเลยเพราะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้มีโอกาสทำ Ozone Therapy นะคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าแตกต่างจากสิ่งที่เราเห็นเพราะที่นี่เนี่ยนะคะเขาจะใช้หลอดแก้วนะคะจากเยอรมันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมีคุณภาพเนี่ยที่ดี ทำให้เลือดของเราเนี่ยทำงานตรงนั้นเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นการที่เราจะเห็นเลยว่าตอนแรกเนี่ยเลือดของเราก็จะมีสีเข้มนะคะ และที่สำคัญก็คือแอบเห็นไขมันในเลือดเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยทีเดียวนะคะ พอหลังจากที่ได้นำโอโซนเข้ามาเนี่ยนะคะ โอ้โห เราจะเห็นเลยว่าสีของเลือดเนี่ยมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว และที่สำคัญก็คือว่าตัวไขมันเนี่ยนะคะ และสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเขาเอาออกไปนะคะ เขาไม่กลับคืนสู่ร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นเลือดเนี่ยหลังจากที่ได้มาเนี่ยนะคะ เขาก็จะนำกลับเข้ามาในร่างกายของเรา ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็คิดว่าต่อไปเนี่ยนะคะ ก็คงจะมาหาทำในส่วนของ Ozone Therapy เสริมเพิ่มเติมมากขึ้น เพราะว่าโอ้โหมันมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเรารู้สึกว่าสบายใจได้เลยทีเดียว เพราะว่าเมื่อเลือดนะและของเราเนี่ยได้รับออกซิเจนมาและเข้ามาในร่างกายเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นว่าเราเนี่ยจะมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็จะมีการฆ่าเชื้อบางสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการออกไปได้ แล้วก็อาจจะห่างไกลจากมะเร็งออกมาอีกหลายก้าวด้วยเหมือนกันนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตฝากและป้ายยาเอาไว้เลยนะคะว่าการป้องกันเนี่ยนะคะคือการรักษาที่ดีที่สุดเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าไม่ใช้เวลามากมายอย่างที่คิดเลยทีเดียวนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ body scan แล้วเราก็มาตรวจเลือดจะได้รู้ว่าความต้องการของเรานั้นเป็นอย่างไร และคุณหมอก็จะให้การแนะนำอย่างถูกจุดเลยทีเดียวนะคะ และมาที่นี่นะคะ บรรยากาศของ Immune Medical Wellness มันดีมากกว่าที่เราจะไปรักษานะคะ กลิ่นและบรรยากาศเนี่ยต่างกันมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเชิญชวนเลยทีเดียวนะคะ เมื่อคุณ work hard play hard social hard แล้วเนี่ยต้องกลับมาดูแลสุขภาพแล้วก็ร่างกายของเราด้วยนะคะ จะได้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมั่นใจและก็มีรอยยิ้มได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ แนะนำเลยนะคะที่ Immune Medical Wellness ค่ะ